บ่วงแรกเป็นไงบ่วงแรกเป็นไงครับเป็นไงท่านผู้ชมเข้าไหมเข้าไหมเข้าไหมนิดนึงนิดนึงนิดนึงนั่นแหละนั่นแหละเข้าไปเข้าไปนั่นแหละนั่นแหละอึ๊บอึ๊บนิดนึงนั่นแหละโอ้โห เต็มเครื่องท่านผู้ชม <laughs> โอ้โหอย่างนี้ตำพริกรอเลยอ่ะ <laughs> อย่างนี้เสร็จอ่ะ
ไอ้กอข่อยท่านผู้ชมเนี่ยมาเจอนี่ท่านผู้ชมเฮ้ย นี่มันโอ้โหรูหนูมันอยู่ข้างในเลยท่านผู้ชมนี่ฮะ โหแต่มันทำซุกมากเลยท่านผู้ชมเนี่ยไอ้ นี่ท่านผู้ชมเนี่ยโอ้โหผมบอกเลยอย่างนี้มันต้องเจอท่านผู้ชมเนี่ยไอ้เอาวันนี้ผมจัดนี่ฮะนี่เลยผมเอาบ่วงมาสองอันท่านผู้ชม <laughs> วันนี้เราจะจัดนี่ฮะอาวุธเบาๆกันก่อนท่านผู้ชมนะเดี๋ยวผมจัดตรงนี้นะเดี๋ยวรอแป๊บท่านผู้ชมเนี่ยท่านผู้ชมเรียบร้อยท่านผู้ชมเนี่ยโอ้โหสวยงามท่านผู้ชมไหนเราใช้อย่างเนี้ยเหยื่ออ่อยช่างใส่ละเดี๋ยวเรากองไว้เนี่ยนี่นี่นี่กองข้างหน้าเลย ไอ้ไอ้ มันต้องออกมากวบแน่ท่านผู้ชมนะตามด้วยน้ำหอมช่างสายล่าเรียกเขาเหยื่อผมสองทีฮะ หนึ่งสองนี่ครับไอ้ท่านผู้ชมจัดไปผมบอกเลยมันมาแน่ท่านผู้ชมนะจัดไปดูกัน
มาแล้วมาแล้วมาแล้วท่านผู้ชมมาแล้ว <laughs> เอามาไวมาไวมาเร็วเข็มเร็วไหมเจ้าตัวนี้ท่านผู้ชมฮะบ่วงแรกเป็นไงบ่วงแรกเป็นไงครับเป็นไงท่านผู้ชมเข้าไหมเข้าไหมเข้าไหมนิดนึงนิดนึงนิดนึงนั่นแหละนั่นแหละเข้าไปเข้าไปนั่นแหละนั่นแหละอึ๊บอึ๊บนิดนึงนั่นแหละโอ้โห เต็มเครื่องท่านผู้ชม <laughs> โอ้โหอย่างนี้ตำพริกรอเลยอ่ะ <laughs> อย่างนี้เสร็จเอาท่านผู้ชมฮะลวดตึงเป๊ะเลยอย่างเงี้ยเสร็จอ่ะ <laughs> น้ำพริกกระจายอย่างงี้เอาอีกแล้วท่านผู้ชมนะบอกเฮ้ยอะไรวะอะไรวะบอกเฮ้ยกินไม่ได้เฮ้ยอะไรดึงหลังวะเฮ้ยเฮ้ยไหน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 ลอง test ดิลองดึง test ถอยหลังก่อนดิเฮ้ยเฮ้ยแปลกๆเฮ้ยอะไรวะเฮ้ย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 ท่านผู้ชมเอออย่าให้มันหลุดนะนะถ้าเรามันหลุดนี่มันทำลายเลยนะท่านผู้ชมเออเออหลุดไหมอ่ะเฮ้ยท่านผู้ชมหลุดไหมหลุดไหมตึงขนาดนี้ไม่น่าหลุดไม่น่าหลุดท่านผู้ชมหลุดเฉยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเอาแล้วมันหลุดอย่างเงี้ยมันทำลายแน่นอนท่านผู้ชมเอา เอางานงอกแล้วท่านผู้ชมเนี่ย <laughs> มันบอกเฮ้ยเดี๋ยวตรวจเช็คก่อนดิหืม มันคืออะไรวะมันคืออะไรวะเฮ้ยนี่มันคือบ่วงช่างสายล่าวะกัดก่อนกัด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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกัดกัดไม่ขาดเฮ้ยโอ้โหนี่มัน <laughs> นี่ก็รักไม้ไผ่อีกโอ้โหกัดไม่ขาดเลยเฮ้ยตัวนี้อืมอืมบอกเฮ้ยอย่างนี้ทำไงวะเดี๋ยวเดี๋ยวคิดก่อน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 อืมเอาละอย่างนี้ละเฮ้ยอย่างนี้เราต้องทำลายเฮ้ยนี่มันไอ้หางด้วนท่านผู้ชมเนี่ยโอ้โหเอาละเอาละท่านผู้ชมเฮ้ยมันทำไงทำไงท่านผู้ชมลุ้นดูกันว่ามันทำไงท่านผู้ชมเนี่ยมันติดแล้วนะเมื่อกี้เนี่ยท่านผู้ชมเนี่ยทีนี้แหละมันจะทำลายกลับแล้วท่านผู้ชมเนี่ยเอาลองดูเฮ้ยไงไงไง <laughs> เอาเอามันไปคุยดินขึ้นมาท่านผู้ชมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาดีๆเอาดีๆเออมันไปคุยดินบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บรอแป๊บ ไม่ทำอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยเอาดีเอาดีเออเออเอาไงเฮ้ยมันทำอะไรวะท่านผู้ชมมันเป็นผู้ดีขึ้นมาบอกเฮ้ยนี่เหรอนี่เหรอเออบ่วงเหรอบ่วงแล้วนี่ไงดันเข้าไปนี่นี่ไงโอ้ยโอ้ยนี่ไง บ่วงเหลือทำให้หมดเลย <laughs> โอ้โหอยากแสบท่านผู้ชมเนี่ยฮะมันทำลายบ่วงแล้วมันบอกว่ากินได้อะ <laughs> โอ้โหอยากแสบท่านผู้ชมเนี่ยโอ้โหมันสั้นเหยื่ออ่อยช่างสายล่าเลยท่านผู้ชมฮะโอ้โหโอ้ตรงนี้ผมบอกเลยโคตรมหาเทพอีกแล้วท่านผู้ชมเนี่ย <laughs> สรุปแล้วตัวนี้เราต้องตามกันต่ออีกครับผู้ชมเนี่ยโอ้โหสำหรับเหยื่ออ่อยเหยื่ออ่อยน้ำหอมช่างสายล่าผมบอกเลยมันมาแน่ท่านผู้ชมเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลยผมไอตัวไอตัวนี้นะผมเนี่ยไอหางด้วนนี่เราตามกันต่อผมสวัสดีครับ